เดี๋ยวมันจะขึ้น
นี่นั่งดินั่งก่อน ถ่ายมานี่ก่อนมานี่ก่อนท่านประธาน มาหาแม่บ้านหน่อย มาหาแม่บ้าน
สวัสดีครับ ขณะนี้ A2P TV กำลังถ่ายทอดสดนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ทักทายได้นะครับ A2P TV ครับ ครับคุณไก่ครับ ทักทายนะครับ
ครับไปต่างจังหวัดมา5 วัน
ครับ ครับทักทายได้ครับ ครับ ทักทายได้ครับ ขณะนี้นะครับ ชมช่อง A2P TV นะครับ พี่นีครับทักทายนะครับ
ปลาหมดแล้วนะครับ มันอร่อยครับ
ปลาหมดแล้วเหรอ รอสักครู่นะครับรอสักครู่ เดี๋ยวปลาจะมานะครับ อันนี้ก็นั่งรอนะครับนั่งรอ
สมาชิกยังไม่ครบเลยค่ะ
รอ นะครับ นะของคุณพี่ครับสวัสดีครับทักทายได้นะครับ A2P TV ครับทานกันไปตามสบายเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนฝูงก็จะได้มากันอีกนะครับ ครับคุณพี่ครับ ขณะนี้ A2P นะครับ กำลังถ่ายทอดสดนะครับถ่ายทอดสดทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับ ครับ ครับ ยินดีด้วยครับกำลังถ่ายทอดสดครับทักทายได้เลยครับ ครับทานกันให้อร่อยนะครับงานของพันเอกสมบูรณ์นะครับ คงบวรนะฮะ คุณเอ นะครับทักทายนะครับ A2P TV นะครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ แม่บ้านชั้นเยี่ยมนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับออกทีวีครับ A2P อัดไปแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่สองนะครับ เป็นช่วงที่สองสำหรับพี่ๆเลยครับ
อัดไว้
อัดไว้ครับส่งไป แล้วครับส่งไปแล้ว ไหนลองดู ครับ เดี๋ยวจะมาช่วยเปิด ครับทักทายได้ครับ
ออกช่องเลยนะ
ออกช่องครับช่อง A2P TV ครับ หนุ่มใหญ่ของเรานะครับช่อง A2P TV เห็นหน้ากันชัดๆนะครับ
ทิ้งหมดเลยประเมินเหรอ
A2P TV อาจารย์สมควรมีเพื่อนถามหานะครับ
แล้วจะติดคนถ่ายไหมเนี่ย
นะ
คนถ่ายก็ไม่ได้ดิ
คนถ่ายอยู่ข้างหลัง
คนถ่ายก็ไม่ได้
ถ่ายน้องน้อยเนี่ยถ่ายหลานน้องน้อยนะ ขึ้นทีวี โอเคนะครับ มีติดเสียงเพลงไปด้วยเนาะ ติดเสียงเพลง